9 8 7 6 5 4 3 2หอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลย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 
ให้พี่นนท์หอมพี่นนท์หอมพี่นนท์หอม
โอ้
ไม่เป็นไรเราเป็น lady เราให้ผู้ชายเข้ามา อย่าให้ญาติผู้ใหญ่คุณรอนาน ญาติผู้ใหญ่
แล้วแม่งเต็มครับ ไม่เราจะพิสูจน์
5 4 3
เป็นอีกหนึ่งคู่รักในดวงใจหลายคนนะคะที่คอยเชียร์ให้รักของพี่แอฟทักษอรแล้วก็หนุ่มนนกุลหรือว่านนชานนท์ก้าวไปอีกขั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพอทั้งคู่เนี่ยเข้าปีที่3ของความสัมพันธ์ดูเหมือนนะคะความหวานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกโมเมนต์ไปเลยแหละในตอนนี้ล่าสุดนี้นะคะทั้งคู่ค่ะพี่แอฟกับนนกุลเนี่ยก็ได้เข้าไลฟ์สดนะคะกับแบรนด์ดังอย่างดร.จิวนะคะก็มีช็อตน่ารักจนแฟนคลับเนี่ยใจละลายกันสนั่นโซเชียลเลยแหละคุณผู้ชมหากใครที่ได้เข้าไปดูไลฟ์สดนะคะของสองคนนี้ซึ่งภายในไลฟ์สดนะคะของดร.จิวพี่แอฟนะคะแล้วก็นนกุลเองไม่เพียงแค่พูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์แต่ยังมีโมเมนต์นะคะที่รักล้นเฟรมทำให้ใครหลายๆคนนะคะเห็นกันอีกด้วยก็ไม่รู้ว่าเป็น inner นะคะจากนนกุลบวกกับทีมงานนะคะให้ทำภาพจึงออกมาธรรมชาติมากๆน่ารักสุดๆแบบนี้หรือเปล่าตามช็อตที่เราขึ้นกันมาหน้าจอนี้เลยซึ่งก็เป็นโมเมนต์นะคะการหอมแก้มกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนนกุลเนี่ยหอมแก้มจุบแก้มพี่แอฟทักษอรนะคะจนทำเอาพี่แอฟของเราคือเสียอาการหนักมากนะคะท่ามกลางทีมงานก็กรี๊ดกันลั่นสตูไปเลยแหละสำหรับโมเมนต์แก้มแนบแก้มแล้วก็การจุบแก้มกันนะคะของพี่แอฟกับนนกุลคุณผู้ชมและบอกเลยนะคะว่าใครโสดเนี่ยห้ามกดเข้ามาดูเด็ดขาดอันนี้เตือนแล้วนะคะเพราะว่าเข้ามาดูแล้วคือหาทางออกไม่ได้จริงๆหลงในความหวานละมุนนะคะของคู่พี่แอฟกับหนุ่มนนกุลนั่นเองค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้ของทั้งสองคนกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
9 8 7 6 5 4 3 2หอมเลยหอมเลยหอมเลย หอมเลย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 
ให้พี่นนท์หอมพี่นนท์หอมพี่นนท์หอม
โอ้
ไม่เป็นไรเราเป็น lady เราให้ผู้ชายเข้ามา อยากให้ย่าผู้ใหญ่คุณรอนาน ญาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้ว
แล้วแม่จะเต็มแล้ว ไม่เราจะพิสูจน์
5 4 3
พักโฆษณานะคะ
ฮัลโหลอะไรนะพี่ชายรีบเหรอ
อุ้ยนอนหลับฝันดีแล้วอ่ะ
เรามาแบบจังหวะไม่ทันตั้งตัว
จังหวะที่คนแบบลืมเดี๋ยวไปไลฟ์หน้านะคะ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้แฟนคลับนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ถึงโมเมนต์ความหวานนะคะของพี่แอฟกับนนกุลคุณผู้ชม ซึ่งนะคะบางคนเนี่ยก็มีการบอกนะคะว่าภาพนี้ที่เรารอคอยนะคะโบนัสก่อนสิ้นปีของชาวด้อม เจอแบบนี้ก็คนโสดก็ตายไปเลยสิคะนะคะ เห็นนนกุลเอียงแก้มให้พี่แอฟเหมือนตอนบิวกินนะคะ เอียงแก้มให้พี่พีหอม เด็กๆบ้านนาดาวคลั่งรักเสมอต้นเสมอปลายจริง ๆ ตัวเป็นน็อตแล้วฮือบางคนก็แซวต่อนะคะว่าเขาหอมกันแต่เราเขินโอ้ยน่ารักนะคะ โอ้ยฟินหน้าเขาหวานคล้ายๆกันมากๆ แต่งไวๆซึ่งนี่ก็นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นจากแฟนๆหลังจากเห็นช็อตความหวานนะคะของคู่รัก อย่างคู่พี่แอฟแล้วก็นนกุลในครั้งนี้อะค่ะ